มาอัปเดตเรื่องของสุขภาพร่างกายความสวยความงามของเรากันบ้างนะคะ
ค่ะ
เราเป็นผู้หญิงสาวขา
อ้าว
เนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญ
อุ้ ย
ต้องเนียนต้องสวย
ใช
จริง
เป๊ะเข้าไว้เพราะเวลาเราใส่กระโปรงสั้น
่
หรือว่ากางเกงขาสั้นแบบนี้
เออ
ถ้าเกิดขาเป็นจุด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 
ชอบมากเลยค่ะเรื่องนี้
โอ้โห ใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะ
หรือว่าบางคนเนี่ยขาลายเพราะว่าแบบ
ไปขัดดีกว่า
หกล้มหกลุกเป็นแผลตอนเด็กๆแผลปงแผลเป็นเรามีวิธีมาแนะนำนะคะ
ใช่ไงแผลเป็น เออดูขาเลย ค่ะ
มาเลย
วิธีง่ายๆเลยสำหรับว่าใครที่อยากจะขาสวยแบบเป็นธรรมชาตินะคะหนึ่งเลยน้ำมะนาวกับดินสอพองค่ะ
อื
วิธี
อ่ะ
ม
นี้ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่นำน้ำมะนาวมาผสมกับดินสอพองคนให้เข้ากัน พอได้เนื้อครีมข้นๆแล้วนำมาพอกขาบริเวณที่เป็นจุดด่างดำทิ้งเอาไว้ 10 ถึง 15 20 นาทีเนี่ยแล้วก็ล้างออก
ค่ะ
ใช้ใยบวบขัดเบาๆเป็นประจำทุกวันนะคะ รอยด่างดำก็จะจางหายไปเองค่ะ
นะคะต่อไปนี้เบสิกเลยนะคะทำบ่อยด้วยใครทำบ้างมะขามเปียกนี่ไงนะคะแหมสรรพคุณเยอะแยะทีเดียวเขาให้น้ำมะขามเปียกนะคะให้น้ำมะขามเปียกมาละลายกับน้ำให้เป็นน้ำมะขามเปียกนั่นแหละให้คั้นพอเป็นเนื้อเหลวๆจากนั้นให้นำไปขัดให้ทั่วผิวเลยนะคะพอกทิ้งไว้ประมาณ
อ่า
10-15 นาทีแล้วก็ล้างออกพร้อมกับใช้ใยบวบขัดเบาๆนะคะหากทำเป็นประจำเนี่ยขาที่ลายๆก็จะสวยเนียนได้เหมือนเดิม
อุ้
ค่ะ
นะคะ
ย
แล้วก็ต่อไปค่ะขมิ้นผงค่ะอันนี้ก็ดีพืชสมุนไพรนี่แหละนำขมิ้นผงมาผสมกับน้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะจากนั้นนำมาขัดผิวบริเวณที่เป็นจุดดำ นะคะทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วก็ล้างออกวิธีนี้นอกจากจะช่วยทำให้ขาลายจางลงแล้วก็ยังทำให้ผิวเนี่ยขาวขึ้นอีกด้วยนะคะโอ้มะขาม
นะคะยังไม่หมด
ขมิ้น
ยังสู่วิธีธรรมชาติอยู่นะคะเดินเข้าสวนไปมะกรูดค่ะ
ค่ะ จ้ะ เออ
สำหรับวิธีนี้เนี่ยถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาทำกันมายาวนานแล้วนะคะโดยนำผลมะกรูดผ่าครึ่งเลยแล้วก็นำมาขัดผิวเลยไม่ต้องทำอะไรมาก
อืม
ทำแบบนี้ก่อนอาบน้ำนอกจากจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของจุดด่างดำที่ขาแล้วยังช่วยให้ผิวเรียบเนียนขึ้นอีกด้วยแล้วก็เลยนึกถึงมะนาวเลย
ค่ะ
ค่
มะนาว
น่าจะช่วยได้เหมือนกัน
ะ ใช
เออ่
นะคะต่อไป หินขัดขี้ไคลนะคะสาวคนไหนที่หาวัตถุดิบดังกล่าวไม่ได้แต่จริงหาง่ายมากนะเขาบอกว่าหินขัดขี้ไคลเนี่ยก็ถือเป็นตัวช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาขาลายได้อย่างดีเลยโดยทุกครั้งที่อาบน้ำก็นำหินขัดขี้ไคลเนี่ยค่ะนะคะมาขัดตรงบริเวณที่เป็นจุดด่างดำย้ำว่าขัดด้วยน้ำหนักมือที่เบา
อืม ค่ะ
อื
นะคะแต่
อื ม
ม
ทำแบบนี้เป็นประจำสม่ำเสมอหินตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการไปขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้มันหลุดออกมาแล้วก็ทำให้ผิวของคุณเนี่ยเนียนใสไร้ริ้วรอยแล้วก็หมดซึ่งปัญหาขาลายของสาวๆได้หนุ่มๆด้วย
โอ้
ค่ะ
จริงค่ะ
เนาะ
ปกติเนี่ยคือเราจะเห็นขมิ้นมะขามมะกรูดมะนาว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในครัวเราอยู่แล้วอะแค่หยิบมันมานิดนึงแล้วก็แบบ
ค่ะ ใช
เนาะ
เนาะสวยได้ด้วยมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ
่
ค่ะ
คะเออ